ถ้าคุณกำลังอยากจะเรียนภาษา แต่ว่าไม่รู้ว่าอยากเรียนแบบไหนดี เรียนด้วยตัวเองดีไหม ไปเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาดีไหม หรือไปเรียนที่ต่างประเทศดี แต่บอกเลยว่าถ้าคุณอยากเรียนกับครูเจ้าของภาษานั้น คุณคิดถูกแล้วค่ะ เพราะเป็นวิธีที่ได้ผลเร็วที่สุด ถูกต้องที่สุด และสนุกมากที่สุดค่ะ ขอแอบกระซิบว่าต่อให้คุณไม่มีพื้นฐานในภาษานั้นๆเลย คุณก็เรียนกับเจ้าของภาษาได้ ในวันนี้นะคะเบนเองก็เลยมีข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการเรียนภาษากับครูเจ้าของภาษามาฝากกัน รวมถึงมีข้อสอบดีๆที่เบนอยากมาแบ่งปันจากประสบการณ์ของตัวเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันจนจบเลยนะคะแล้วก็ลองตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่าลืมว่ายิ่งเริ่มเรียนภาษาเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งเก่งภาษาเร็วเท่านั้นค่ะ และถ้าคุณไม่รู้นะคะว่าครูเจ้าของภาษาคืออะไรนะคะ ครูเจ้าของภาษานะคะก็คือคุณครูนะคะที่เป็นคนที่เป็นเจ้าของภาษานั้นแท้ๆนะคะ อย่างเช่นถ้าคุณอยากเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ครูเจ้าของภาษาจะไม่ใช่คนไทย จะไม่ใช่คนฟิลิปปินส์จะไม่ใช่คนรัสเซียนะคะ แต่ครูเจ้าของภาษาของภาษาอังกฤษต้องเป็นคนอังกฤษเท่านั้นค่ะ ซึ่งแน่นอนอาจจะมีสำเนียงที่ต่างกันไป แต่ภาษาแรกของเขาต้องเป็นภาษาอังกฤษ หรือถ้าคุณอยากเรียนภาษาเกาหลี ก็ต้องเรียนกับคนเกาหลี และแน่นอนถ้าคุณอยากเรียนภาษาจีน ก็ต้องเรียนกับคุณครูคนจีนค่ะ นั่นคือคุณครูเจ้าของภาษา จริงๆแล้วนะคะ การเรียนภาษากับคุณครูเจ้าของภาษานะคะ คุณสามารถไปเรียนที่ต่างประเทศในประเทศนั้นๆที่คุณอยากเก่งภาษานั้นได้ไปเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาแถวบ้าน หรือว่าเรียนภาษาออนไลน์ได้เลยค่ะ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวในการเรียนภาษาของเบนนะคะ เบนขอแนะนำเป็นการเรียนภาษาแบบออนไลน์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าสะดวกกว่ามากแล้วก็มีหลายแบบให้เลือกเรียน มีคุณครูหลายคนให้เลือกเรียน อย่างเช่นการเรียนภาษาแบบกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มย่อยๆที่คุณครูนั้นสอนเราผ่านออนไลน์นี่แหละ แต่จะมีเพื่อนๆเรียนด้วยประมาณ 3-5 คนนะคะทำให้เรายังรู้สึกว่าเราได้ตอบโต้กับคุณครู แล้วก็ได้ใช้ภาษาของเรากับเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมในห้องได้อีกด้วย เช่น คอร์สเรียนภาษาของ Lingoda นะคะ เบนเคยได้เข้าไปเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูอเมริกันแท้ๆ หรือเป็นคุณครูเจ้าของภาษาโดยเฉพาะ แล้วก็มีเพื่อนๆจากต่างประเทศนะคะเข้ามาเรียนกับเราด้วย จะบอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็ไม่ได้เกรงไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ อยากให้คุณเข้าไปลองเรียนด้วยเหมือนกันเนาะ แล้วก็ของ Lingoda เนี่ยเขามีให้ทดลองเรียนฟรี 7 วันด้วยนะคะ ลิงก์เบนจะใส่ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะหรือจะเป็นแบบการเรียนแบบตัวต่อตัวกับครูเจ้าของภาษานะคะ คอร์สที่เบนชอบมากๆที่สุดแล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ ในการเรียนตัวต่อตัวก็คือ iTalki ค่ะ iTalki นะคะเป็นคอร์สที่เบนพูดถึงเยอะมากๆเลยในวิดีโอของเราในช่องของเราเนาะ เพราะว่าเป็นคอร์สโปรดของเบนเลยนะคะ แล้วก็เขาได้รวบรวมคุณครูจากทั่วโลกทั่วประเทศเข้ามาให้เราได้เลือกเรียนด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณอยากจะเรียนภาษาอะไรอยากเรียนกับคุณครูคนไหนนะคะ เข้าไปเลือกได้เลยนะคะ และคุณยังบอกคุณครูได้อีกนะคะ ว่าอยากเน้นเรียนเรื่องอะไร หรือว่าระดับภาษาของคุณอยู่ที่ระดับไหน และคุณครูจะเตรียมบทเรียนให้เหมาะกับคุณให้เลยค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับครอบครัว Fight For Fluency นะคะ ถ้าคุณลงทะเบียนและทดลองเรียนครั้งแรกจากลิงก์ข้างล่างนี้ของวิดีโอนี้นะคะ คุณเองจะได้รับเครดิตฟรีนะคะ $10 นะคะ หรือประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ เอาไว้เรียนสำหรับครั้งหน้าได้เลยค่ะ และนั่นนะคะคือ 2 คอร์สลับที่เบนเอามาฝากกันนะคะ ถ้าคุณอยากเรียนภาษากับครูเจ้าของภาษานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมลงไปเช็คลิงก์ข้างล่างแล้วก็เข้าไปลองเรียนด้วยตัวเองด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมเราถึงต้องเรียนกับครูเจ้าของภาษานะคะ วันนี้เบนเอา 5 ข้อดีมาฝากกันค่ะ ข้อดีข้อที่1นะคะ คุณจะได้ฝึกสำเนียงเจ้าของภาษานะคะ คุณเองน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราฝึกนะคะ ภาษาที่เราอยากเก่งนั้น มันดีที่สุดอยู่แล้วถ้าเราเรียนกับเจ้าของภาษา เพราะเราจะได้รู้สำเนียงของเจ้าของภาษาจริงๆนะคะ เวลาที่เราได้ฟังจริงๆ หรือคุยกับ คนของเจ้าของภาษานั้นนะคะ เราเองจะเข้าใจเพราะว่าเราได้ฟังสำเนียงของเขามาแล้วและได้ฝึกฟัง ข้อดีข้อที่2นะคะ คุณจะได้ฝึกพูดฝึกออกเสียงแบบถูกต้อง 100% เลยค่ะ เวลาที่เราได้พูดคุยกับคุณครูเจ้าของภาษาแบบหน้าต่อหน้านะคะ คุณครูเองจะช่วยเราถ้าเกิดเราพูดผิด หรือว่าเราออกเสียงคำนี้ไม่เป็นหรือออกเสียงผิดนะคะ เพราะเบนเชื่อว่ามีหลายครั้งที่เราพูดภาษานั้นแล้วเราพูดในสำเนียงของคนไทย หรือว่าเวลาที่เราเรียนมาตอนแรกนั้น เราอาจจะออกเสียงผิด แต่การที่ได้เรียนกับครูเจ้าของภาษาคุณครูจะช่วยแก้ให้ แล้วก็ช่วยบอกเราว่าให้เราพูดถูกได้ยังไงค่ะ และเบนรับรองได้เลยนะคะว่าถ้าคุณเรียนกับครูเจ้าของภาษาอย่างสม่ำเสมอนะคะ สัก 2-3 เดือนคุณเองจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในการพูดภาษาที่คุณอยากเก่งค่ะ แล้วก็สำเนียงเป๊ะมากๆด้วย ข้อดีข้อที่3นะคะ ได้เพิ่มความมั่นใจในการคุยกับต่างชาติ ถ้าคุณเป็นคนนั้นนะคะ ที่ทุกครั้งที่เห็นคนต่างชาติเดินมา แล้วคุณทำตัวแบบอ๋อฉันพูดไม่ได้ฉันเป็นคนใบ้นะ ฉันฟังไม่ออก ฉันหูหนวก เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะพูดภาษานั้นไม่ได้นะคะ การที่เราได้ฝึกฝน ได้ฝึกพูดกับคุณครูเจ้าของภาษาเนี่ย จะทำให้เราได้เพิ่มความมั่นใจในตรงนั้นว่า อย่างน้อยถ้าคุณครูคนนี้ฟังเราออก คนอื่นก็ฟังเราออกแน่นอน เพราะว่าสำเนียงเราได้และเราฟังเขาออกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อเลยว่าต่อให้คุณเป็นคนขี้อายไม่กล้าคุยกับต่างชาติ การได้เรียนกับคุณครูเจ้าของภาษาจะช่วยคุณได้แน่นอน ข้อดีข้อที่4นะคะ คุณจะได้รู้วัฒนธรรมของประเทศนั้นด้วยการที่เราได้เรียนภาษานะคะ เราเองควรรู้จักวัฒนธรรมของเขา ควรรู้จักประเทศของเขา ไม่น้อยก็มากนะคะ เพราะว่าบางครั้งการพูดแบบนี้นะคะ เราเรียนมาจากอินเทอร์เน็ต บอกว่าพูดได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มารยาททางสังคม หรือว่าแล้วแต่วัฒนธรรมของเขา เราอาจจะใช้ผิด แต่การเรียนกับคุณครูเจ้าของภาษานะคะ คุณครูจะบอกเราแน่นอนว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราควรใช้ในช่วงเวลานี้ ประโยคนี้ใช้ได้กับใครบ้างนะคะ แล้วก็ท่าทางของเราในการแสดงออกของเรานะคะ ให้ถูกต้องตามวัฒนธรรมของเขา แล้วก็คนของประเทศเขานะคะ ก็จะเชื่อในสิ่งที่เราพูด แล้วก็เห็นว่าเราพยายามที่จะสื่อสารกับเขาจริงๆ และข้อที่5นะคะ ข้อสุดท้าย คุณจะไม่ลืมง่ายเพราะได้ใช้จริงๆค่ะ เบนเชื่อว่าหลายครั้งปัญหาของคนไทยก็คือว่าเรียนภาษาใหม่ๆมา แล้วเราไม่ได้ใช้ แล้วเราก็คืนคุณครูหมดใช่ไหมคะ แต่การที่คุณได้ฝึกภาษากับครูเจ้าของภาษาไม่ว่าจะเป็นบน Lingoda หรือว่า iTalki นะคะ คอร์สเรียนที่เบนได้แนะนำไป ถ้าคุณได้ฝึกนะคะอาทิตย์ละ1ครั้งหรือ2ครั้งนะคะ การได้ใช้ประจำพูดประจำฟังประจำนะคะ จะทำให้คุณไม่ลืม แล้วก็ทุกครั้งที่จะใช้จริง คุณจะนึกออกค่ะ บอกเลยว่าจะไม่เสียเงินเปล่า และคุณก็จะไม่ลืมสิ่งที่คุณเรียนมาแน่นอนค่ะ และนี่คือสิ่งสุดท้ายจริงๆนะคะ ก็คือว่าคุณเองต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วนะคะ ถ้าดูวิดีโอมาถึงตอนจบนี้นะคะ เบนเชื่อว่าคุณเองรู้สึกอยากที่จะลองเรียนภาษากับครูเจ้าของภาษาสักครั้งในชีวิตของคุณนะคะ และเบนบอกเลยว่าคุณจะไม่เสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเบนมี2คอร์สให้เลือกนะคะ ที่เบนแนะนำนะคะ อยู่ข้างล่างนี้ และคุณสามารถลองเรียนได้เลยวันนี้ และเบนเชื่อว่าคุณเองจะชอบ และภาษาของคุณจะพัฒนาไปอย่างเร็วแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นลองไปเรียนดูนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วย ว่าประสบการณ์ที่คุณได้จาก Lingoda หรือว่า iTalki หรือการเรียนกับครูเจ้าของภาษานั้นเป็นยังไงบ้าง ไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ